ดีค่ะ ฝันดีค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะขึ้นนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ขึ้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีช่วงสายๆ จะเที่ยงแล้วนะครับขมวดคลิปของเรามาแล้วครับ ช่วงสายๆอีกประมาณ4นาทีจะเที่ยงนะครับต้องยอมรับวันนี้มาสายจริงๆนะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นเมื่อคืนหลับดึกนั่งดูน้องฐิสาแล้วเก็บข้อมูลน้องกันแล้วก็เก็บข้อมูลคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสนะครับก็พยายามจะขมวดให้ช่วงเช้าๆแต่ตื่นไม่ไหวจริงๆนะครับ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเด่นคลิปดังในกระแสโซเชียล Facebook Twitter Instagram TikTok นะครับแพลตฟอร์มของ X นะครับก็จะเก็บเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เมื่อคืนนะครับน้องฐิสาก็มา on แต่กลับไม่ดึกนะครับแต่ยังไงยังไงเท่าที่ดูแล้วสุขภาพน้องก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับแม่ใช้คำว่าภูมิแพ้เมื่อคืนก็ขึ้นไลฟ์สดอยู่ดีๆภูมิแพ้ก็ขึ้นนะครับอ่ะเป็นอะไรยังไงขมวดคลิปนำมาฝากนะครับเมื่อคืนนะครับความจริงก็นึกว่าจะไม่มี PK เรียบร้อยแล้วไม่มี PK นะครับแต่อย่างไรนะครับก็ได้ PK ประมาณ 2-3 เกมเนาะนะครับ 2-3 ช่วงใช้ว่า 2-3 ช่วงนะครับช่วงหนึ่งนะครับอาจจะ1 2ใน 3 บ้างช่วงหนึ่งอาจจะเป็น 1 บ้างนะครับก็มานั่งพูดคุยนะครับวันนี้สังเกตดีๆนะครับก็น้องนะครับก็พยายามอัปเดตสีเล็บของน้องเนาะนะครับก่อนหน้านี้เราก็เห็นเป็นสีต่างๆนะวันนี้ล่าสุดก็เป็นสีอะไร สีเขียวใช่ไหมนะครับ เท่าที่วางเนาะนะครับก็มาคุยกันสัพเพเหระนะครับเรื่องหงเรื่องหวยที่ใบไปเข้า2ตัวเลข2กับเลข9เข้าไปเนาะนะครับ พลาดไป1ตัวนะครับก็มานั่งคุยกันนะครับบริบทก็เป็นบริบทน่ารักนะครับมา รีวิวใช้ของอะไรยังไงบ้างแต่ไม่ได้ปักตะกร้านะครับน้องไม่ได้ปักตะกร้าน้องมาพูดคุยเฉยๆนะครับมาพบปะแฟนคลับ นะครับคืออย่างนี้ครับผมก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ก็พยายามจะไลฟ์ให้บ่อยที่สุดนะครับอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับฉะนั้นใครที่อยากคุยกับน้องนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดใจส้มนะครับส่งให้น้องได้ใจส้มนี่คืออะไรครับใจส้มคือใจของ TikTok นะครับคือถ้าเราเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นการติดตามของ host หรือว่า creator ใน YouTube ใน TikTok ไม่จะไป YouTube อีกแล้วนะครับใน TikTok แต่ละครั้งนะครับเราไปกดใจส้มนะครับในการส่งใจส้มต้องมี1เหรียญนะครับ1เหรียญนี่ได้มาจากไหน1ได้จากการเติมนะครับเติมตังครับผมใช่ครับเติมตัง2นะครับได้มาจากการไปกดกล่องสมบัติฟรีนะครับตามห้องต่างๆนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ลองพิมพ์คำว่าเก็บเหรียญฟรีนะครับแล้วก็บอกเก็บเหรียญฟรีไลท์นะครับ LIVE ด้วยนะครับถ้าไม่มีไลท์นะครับมันก็จะเป็นการใช้ว่าบอกการเก็บเหรียญเฉยๆนะครับแต่ถ้าบอกว่าไลท์นะครับมันจะไปวิ่งไปห้องที่ ไลฟ์สดแล้วก็ เปิดเหรียญ ให้เราไปเก็บนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไปเก็บเนาะนะครับไปดูที่ห้องคนไม่เยอะอย่างเช่น 20-30 คนนะครับที่เขาออนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ปล่อยประมาณ50เหรียญแบบนี้ได้แน่ๆเนาะนะครับคนมี20คนแต่เหรียญ50เหรียญอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยก็คนละเหรียญละอย่างต่ำเนาะนะครับไปกดเข้าสักห้อง2ห้องจากนั้นปุ๊บก็เอาไปส่งให้เพื่อนๆแต่ขี้เกียจเรื่องมากทำไม่เป็นอะไรยังไงเติมตังครับผมแค่นี้จบอ่ะนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เข้ามาคุยบางคนก็บอกว่าอยากส่งใจส้มอยากส่งของรางวัลนะจะทำยังไงนะครับของรางวัลยิ่งเยอะนะครับยิ่งแพง Universe 20,000 กว่าบาทนะครับก็ประมาณสัก 40,000 กว่าเหรียญเนาะ 40,000 กว่าเหรียญราคาจริงก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะประมาณนี้มั้ง 20,000 30,000 กว่าบาทมั้งนะครับจำไม่ได้ละนะตอนนี้อะไรยังไงเนาะนะครับก็ เก็บมาฝากนะครับคุยอะไรกันบ้างเมื่อคืนแบงก์ก็เข้ามาคุยเนาะแบงก์ก็เข้ามาคุยนะครับฐิสาก็บอกว่าส่งของขวัญใหญ่ๆหน่อยได้ไหมอะไรยังไงแหม ไอตอนส่งหน้ากากให้ไม่ทันมองนะครับแต่พอทันส่ง ของเล็กๆให้มองแล้วยิ้มเลยนะครับPK เมื่อคืนก็สนุกนะครับก็มีแฟนคลับ อย่างคุณแม็กเนี่ยนะครับเป็นแฟนคลับประจำเลยนะครับที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นการงานอีเวนต์พูดถึงงานอีเวนต์นะครับประมาณกลางเดือนนี้เดี๋ยวจะมีอีเวนต์นะครับก็รอ confirm อีกทีนึงนะครับน้องว่าจะมีการใช่ไหมมีการย้ายมีการโยกมีการย้ายอะไรยังไหมรอ confirm แบบตายตัวนะครับแต่นะครับมันมีอยู่หนึ่งงานนะครับกลางเดือนนี้นะครับแต่ก่อนจะถึงกลางเดือนวันที่ 14-15 นี้นะครับเอาวันที่ 7 นี้กันก่อนนะครับรายการรู้ไหมใครโสดกันเนาะนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าน้องที่มาคุยบอกว่าจำเนื้อหาไม่ได้เพราะวันนั้นป่วยจริงๆไปออกรายการนะครับยังเขาเรียกว่า ยังดีดไม่เต็มตัวนะครับแต่บอกว่าฐิสาดีดไม่เต็มตัวเอาแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับให้น้องกันดีดไปเนาะนะครับน้องกันพี่จูดี้นะครับน้องกันจูดี้แล้วก็คุณป๋องกพลเนาะนะครับแล้วก็คุณเกลือเนี่ย ดำเนินพิธีกร เพราะอย่างเมื่อคืนนะครับนั่งไปนั่งมาก็ขอจามนะครับก็ขึ้นแกะแน่นอนนะครับมาห้องที่3ไม่เจอแกะนี่เป็นไปไม่ได้นะครับเวลาจะทำธุระส่วนตัวน้องก็จะเปิดรูปแกะไว้มาเป็นกฎของ TikTok นะครับเวลาจะทำอะไรยังไงนะครับให้อยู่หน้าจอถ้าไม่อยู่หน้าจอให้เป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็ได้แต่น้องเลือกเป็นรูปแกะนะครับจากนั้นนะครับก็ไปเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะนะครับมีช่วง PK มีช่วงพูดคุยกับคุณลุงด้วยนะครับคุณลุงคือใครครับคุณลุงตานะครับก็เอาภาพมาฝากก็แล้วกันนะครับคุณลุงตาแล้วก็น้องยายไหมน้องยายไหมนี้ผมดูตั้งแต่เด็กแล้วนะครับน้องยายไหมนะครับนุกเกลียดผู้ชายใครทันโฆษณานี้บ้างครับนุกเกลียดผู้ชายณตอนนั้น ลูกน้องยายไหมเด็กมากนะยายไหมเด็กมากเลยโอ้ผ่านไปกี่ปีแล้วนะครับ ลูกสาวผมก็15-16 ปีแล้วโอ้โหเกือบ17 ปีแล้วนะครับโอ้โห แล้วมาดูยายไหมตอนนี้ก็นะครับ เห็นโตเป็นสาวแล้วนะครับก็เข้าไปทักทายแล้วก็ไปส่งของขวัญนะครับจากนั้นได้นั่งได้สักพักหนึ่งนะครับก็เกิดอาการหลอนแล้วครับหลอนยังไงครับผมปรากฏว่านะครับ PK อยู่ได้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วออกมาเกิดค้างแบบนี้ครับปรากฏว่า น้องนะครับ เห็นจอคนอื่นแต่แฟนคลับหรือว่าคนอื่นๆน่ะที่ กดติดตามน้องนะครับแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน้องในห้องไลฟ์สดเนี่ยประมาณ300ถึง600คนเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่เห็นนะครับคนที่มาขึ้นจอนะครับอย่างเช่นคุณมาลีอะไรยังไงนะปรากฏไม่เห็นใครขึ้นมานะครับคุณเทียนขึ้นมาไม่อะไรยังไงไม่มาแต่เพื่อนๆพี่ๆในน้องในห้องนะครับเห็น แต่ฐิสาก็เห็นแต่แฟนคลับไม่เห็นฐิสานั่งอยู่คนเดียวก็บอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหลอนแล้วนะนั่งอยู่คนเดียวนั่นมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะครับมีพลังบางอย่างหรือเปล่านะครับอาการหลอนหรือเปล่า เกิดจาก พูดถึงเรื่องหลอนก็พอดีไปเกิดไปในรายการหนึ่งนะครับก็เคยเล่าเรื่องผีนี่แหละนะครับ ใช้คำว่าติดตามมาจากกองถ่ายเนาะนะครับมันมายืนข้างเตียงสุดท้ายก็ต้องขอไปนอนกับแม่นะครับลองย้อนไปดูนะครับคลิปของเราที่ เรื่องหลอนของฐิสาเนาะนะครับที่ไปออกรายการนะครับแล้วก็เอามาคุยกันในรายการครับเล่นได้สักพักหนึ่งกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกได้โอ้โหนานมากนานจนสุดท้ายนะครับเข้าได้นะครับแหม่ดูสิครับแล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมา3คนก่อนแล้วก็ไปดึงอีกคนนึงเข้ามาสุดท้ายก็มานั่ง PK กันต่อช่วง PK ไม่เท่าไหร่ครับช่วง PK ก็ไม่มีอะไรยังไงกันมากช่วง PK ก็เป็นการพูดคุยนะครับเป็นการสู้กันระหว่างแฟนคลับนะครับแฟนคลับใครเยอะแฟนคลับใครมี power แฟนคลับใคร support ก็ไปกันไปตามนั้นนะครับแพ้กันผัดแพ้กันผัดชนะเนาะนะครับก็เลยเก็บนำมาฝากเรียบเรียงนะครับแหม่ยังไงยังไงก็ถือว่าเป็นบริบทนะครับก็สุดท้ายก็ใช้คำว่าเอาจนจบเนาะนะครับ จบปุ๊บก็นู่นเลยนะครับก็รอสรุปให้นะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยทุกครั้งเราจะตัดคลิปให้ตอนเที่ยงคืนเนาะความจริงเนาะลงประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ1 ชั่วโมงเราก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับเมื่อคืนก็พอดีมีงานเพิ่มนะครับก็ไปทำงานเพิ่มเนาะนะครับอย่างไรก็ตามก็เก็บเรื่องราวขมวดนะครับเรื่องราวช่วงเช้าๆนี้นะครับมันไม่มีเฉพาะน้องฐิสานะครับอ่ะอีกเรื่องนึงนะครับเป็นคลิปนี่ภาพนี้ครับผมมีคนใช้คำว่า มีคน ยกย่องนะครับเห็นความดีของคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่านะครับเกิดอะไรขึ้นครับแม่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเอาตรงๆนะถ้าเราดูตรงๆแล้วอ่ะนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับหรือว่านายก คนที่ผ่านไปนะเอาตรงๆนะความสามารถยังไม่เพียงพอที่จะเป็นผู้นำของ ประเทศเนาะนะครับด้วยวุฒิภาวะนะครับ ทางด้านอารมณ์บ้างนะครับทางด้านบุคลิกภาพบ้างนะครับเอาตรงๆผมว่ายังไม่พอเพียงพอที่จะมาเป็นผู้นำอะไรยังไงนะแต่อย่างไรก็ตามในการกระทำของน้องแกนะครับก็ ส่งผลให้สำหรับพรรคเนาะนะครับพ้นสถานะเป็นนายกไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับล่าสุดก็มีการโพสต์ภาพนะความจริงมันมีอยู่หลายภาพอยู่เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นนารีขี่ม้าขาวไม่ว่าจะเป็นภาพ ของน้องนะครับอย่างเช่นนะครับเพจของด้อมส้วมเนาะนะครับความจริงมันต้องเป็นด้อมส้มใช่ไหมอันนี้ด้อมส้วมนะครับเครดิตจากเพจของบัญชาคามินเนาะนะครับบอกว่าหนูเก่งมากใช้เวลาไม่ถึงปีกะโทรศัพท์โชว์โง่ครั้งเดียวระบอบทักษิณ ล้มระบอบทักษิณได้สำเร็จคือจริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครนะโอ้โหคิดจะล้ม นะครับ ทักษิณชินวัตรระบอบทักษิณอ่ะ ไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ยากโคตรยากนะครับแต่พอมาเจอการโทรไปหาฮุนมาเน็ตฮุนเซนครั้งเดียวเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับแบบ แล้วไม่รู้ว่าถ้าจะมาเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะได้อะไรยังไงหรือเปล่าก็ต้องดูไปตามนั้นนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องให้เครดิตนะครับนายกฟันน้ำนมหรือว่าด้อมส้วมนะครับมันชื่อภาพว่าด้อมส้วมเนาะนะครับเครดิตจากเพจบัญชาคาเมตนะครับคามินบัญชาคามิน ใช่อย่าอ่านของเขาผิด <laughs> ต้องให้เครดิตเขาด้วยอ่ะแน่ๆนอนๆเราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับผมขอปิดชื่อไว้ครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อ นะครับความเป็นส่วนตัวของเพื่อนๆพี่ๆน้องความจริงนะครับมันก็คือ open แล้วนะครับเวลาเพื่อนโพสต์ไปนะครับแล้วเปิดสาธารณะก็คือ open แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ safe safe ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคือใครที่โพสต์ไปแล้วก็บอกว่าเอ้ยเป็นส่วนตัวนะไม่ใช่นะครับคุณโพสต์ออกไปแล้วเปิดเป็นสาธารณะนี่ก็คือ open แล้วนะครับคุณต้องการให้สาธารณชนได้รับรู้นะครับอ่ะยังไงก็ตาม 63 ความคิดเห็นคนที่ 1 ว่ายังไงกันบ้างครับเก่งแล้ว Gen Y วงเล็บวอดโอ้โห Gen Y วอดช่างเปรียบเทียบจริงๆนะครับคุณเล็กเอ้าความคิดเห็นคนต่อไปนะครับอุ๊งอิ๊งเก่งมากที่ล้างระบบทักษิณได้สำเร็จสุดยอดของแท้ <laughs> แสดงความคิดเห็นไว้เมื่อ10 นาทีนะครับคือ เราเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอา ใช้คำว่าเอามาเป็นพอเขาเรียกว่า อารมณ์ขำขันตอนเช้านะครับเพราะว่าชื่อเพจก็ดูได้นะครับแหม่ดำส่วมอย่างเงี้ยครับ อย่างไรก็ตามนะครับนางทำให้เราได้รู้ เขตแดนของประเทศไทยรู้เขตแดนรู้เขตแดนอ๋อใช่ครับเป็นเขตแดนกัมพูชาอะไรยังไงที่อรัญญประเทศนะครับแล้วก็ มีการปักหมุดมีการใช้คำว่า มันก็ต้องแลกนะครับมันต้องแลกอะไรหลายๆอย่างเนาะนะครับนี่แหละความดีที่นางมีใช่ครับ แม่ อย่าลืมนะครับ คนที่มีข้อเสียมันก็ต้องมีข้อดีคนที่มีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเนาะนะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละคนนะครับมีเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ แถมนางยังรวมสีเสื้อได้ แปลกนะครับรวมสีเสื้อได้จริงๆนะครับรวมสีเสื้ออะไรครับส้มนะครับส้มกับน้ำเงินอย่างเงี้ยครับรวมสีเสื้อได้จริงๆนะครับ เหลืองกับอะไรเนี่ย เหลืองกับแดงแบบเนี้ยรวมได้จริงๆไม่รวมไม่ได้ไม่จัดตั้งรัฐบาลได้หรอกนะครับ จริงนะครับสลายสีเสื้อได้อ้าวอันนี้ผมต้องยอมรับนะว่าสลายสีเสื้อได้จริงๆนะครับ เก่งเหมือนพ่อ เหน็บเหน็บนิดๆนะครับแต่ก็ดีนะครับคือเหน็บแบบน่ารักน่ารักแบบหยอกๆนะอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปอย่าหยาบคายเกินไปนะครับเอาอยู่ในบริบทที่ดีและเหมาะสมก็แล้วกันนะครับ คนต่อไปว่าไงบ้างครับใครบอกนายกใหม่เก่งนางเก่งที่สุด ใช่ครับผมแหมเราจะอ่านแบบนางเก่งที่สุดนางเก่งที่สุดน้ำเสียงก็มีผลด้วยนะครับความสามารถเฉพาะตัวค่ะมันอยู่ในสายเลือด <laughs> แน่นอน ฝีมือลูกสาวล้วนๆ <laughs> เมื่อคนมีส่งอีโมมาดูสิครับส่งอีโมอะไรลิงมาหัวเราะอย่างนี้ครับ ชื่นชมนะครับชื่นชม เก่งจริงไม่ใช่แค่ระบบทักษิณแต่ระบบฮุนมาเน็ตนะครับหรือว่าระบบฮุนก็ล่มสลาย ด้วยนางแน่มากสองระบบนี้ครองอำนาจมา30 ปีนางมาปีเดียวเท่านั้นแหละล่มสลาย ฮุนมาเน็ตนี่ผมไม่แน่ใจเนาะเพราะไม่ได้ตามข่าวของฮุนมาเน็ตนะครับฮุนมาเน็ตหรือว่าฮุนเซนนะครับไม่ได้ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามณตอนนี้เท่าที่รู้นะครับก็คืออยู่ในสภาวะที่คับขันเนาะนะครับถ้าออกไปเลือกตั้งผมก็ว่าส้มยิ้มนะครับส้มยิ้มนะครับก็ ว่ากันตามนั้นนะครับแดงก็ว่ายังไงก็ว่ากันไปนะครับอาจจะสูญสลายก่อนหน้านี้ ก็เหลืองก็สูญสลายไปแล้วเนาะนะครับต่อมาก็แดงเนาะนะครับต่อไปเราดูว่าน้ำเงินกับส้มเนี่ยจะอยู่ได้อะไรยังไงไหมนะครับถือว่าเป็นคลิปกระแสในช่วงเช้าๆนี้นะครับเอ้าผลต่อไปว่ายังไงกันบ้างครับใช่ใช่เก่งจริง สุด นี่คือสิ่งเดียวที่ทำถูกต้อง คือความคิดเห็น ไม่ใช้คำว่า ไม่หยาบเกินไปนะครับพอได้นะครับผมก็เลยหยิบยกของเพจนี้มานะครับเท่าที่อ่านมาเนี่ยนะครับ ล่างๆเนี่ยไม่รู้นะครับแต่หัวเนี่ยก็พอทนได้นะครับ ถ้าเรื่องนี้ นะ ต้องยอมรับนางจริงๆสุดยอดนะครับดีใจ ง่ายๆนะ เชื่อยังลุงก็คบไม่ได้ โดนใจ ข้อดีมีข้อเดียวทำดีมาก ข้อเดียวก็เพียงพอครับผม ถ้ายังจะอยู่ต่อจะหนักกว่านี้ที่ประชาชนยังไม่รู้น่าจะมีอีก ก็ความจริงอะนะครับ ข่าวคราวมันมีนานแล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าใครจะเปิดแผลอะไรยังมาเก่งมากค่ะสุดยอดนะอุ้งอิงเก่งมากนะครับแล้วก็ส่งอีโมหัวเราะนะครับเต็มเลยแต่ไม่พูดนะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับอีโมหัวเราะยิ้มนะครับเต็มเลยนี่นะครับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ตุยพักนี้ตุยเพราะปาก โทรศัพท์ครั้งเดียวไปเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นคลิปกระแสในช่วงเช้าๆนี้ที่เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับช่องของเราพยายามจะขมวดคลิปคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสคลิปที่เป็นจุดสนใจของเพื่อนเพื่อนพี่น้องประชาชนในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับเนื้อหาใจความทั้งหมดมาในกระแสโซเชียลนะครับที่เก็บเรียบเรียงนำมาฝากนะครับอย่างไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆก็คงจะติดตามนะครับวันนี้น้องฐิสาน้องกันจะมาไหม เหมือนจะ 50-50 นะครับสำหรับน้องฐิสานะครับน้องกันนี่ยังไม่เห็นข่าวคราวเพิ่มเติมนะครับก็ข่าวคราวเมื่อวานก็เป็นนั่งเล่นเกมเนาะนะครับแล้วน้องฐิสาก็มาคุยไลฟ์สดเนาะนะครับน้องฐิสาไลฟ์สดใช่ครับผมแล้ววันนี้ยังไม่ทราบนะครับ